สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมก็มาเหมือนเดิมนะครับ พบกับผมนะครับโทนบางแคนะครับ กับเพจโทนบางแค FC นะครับ ก็ยามเช้าแบบนี้นะครับ ก็เป็นเช้าวันอังคารนะครับ ที่ ผมจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆนะเกี่ยวกับความรู้ ด้านความรู้ในวงการพระเครื่องนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ความรู้ในวงการพระเครื่องเนี่ยนะครับ เราศึกษาเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับ ไม่มีใครรู้หมดนะครับ ไม่มีใครรู้หมด แล้วก็ไม่มีใคร รู้ทุกอย่างนะครับ ไม่มีใครรู้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันต้องศึกษานะครับ และ อย่างที่ผมบอกศึกษาและเรียนรู้ทุกๆวันนะครับมันศึกษามันเรียนรู้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าพรสวรรค์นะครับ ไม่ได้ช่วยให้คนประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าคุณมีพรสวรรค์และคุณไม่มีพรแสวงนะครับยังไงชีวิตคุณก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเรียนรู้เราจะเป็นพระเราจะดูพระได้นะครับ เราจะต้องมีพรสวรรค์และพรแสวงด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เตือนใจผมตลอดเวลานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกๆท่านเลยนะครับ คุณปีชา สวัสดีคุณเบียร์สวัสดีคุณ ธนากิจครับธนกิจครับ สวัสดีคุณนิทัศน์สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ คุณแวนคุณพงศกร สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องราวนะครับ เรียนรู้เรื่องราว สวัสดีครับ พี่รังสรรค์ชูเกตครับ สวัสดีครับ พี่ตูมอยุธยา สวัสดีคุณวรายุทธสวัสดีคุณจักรินนะครับ คุณจักรินนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ สวัสดีคุณสราวุธนะครับ สวัสดีทุกท่านเลย ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า ทุกวันนี้นะครับ สังคมเรานะครับ เวลาเรา เสพข่าวนะครับ เวลาเสพข่าวดูข่าวนะครับ ทางทีวีทางอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะทางสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ เราจะเห็นข่าวที่ค่อนข้างจะ น่ากลัวและโหดร้ายนะครับ เช่นวัยรุ่นตีกันทำร้ายกันฆ่ากันนู่นนี่นั่นโอ้สารพัดที่เราจะเห็นนะครับ แต่ ถ้าเกิดว่านะครับเราไม่เสพข่าวเหล่านั้นนะครับ ใจเราก็ไม่เป็นทุกข์เราก็จะมองสังคมในแง่ดี ทุกวันนี้เรามองสังคมในแง่ลบกันนะครับ ว่าสังคมไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้นั่นไม่ดีอย่างนั้นนะครับ สมเด็จโตครบ154 ปี145ครับ ประกาศไปแล้วนะครับ น่าจะประกาศไปแล้วนะครับ น่าจะประกาศไปแล้วนะครับเดี๋ยวถามทีมงานให้อีกทีหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราอยู่ในสังคมแล้วก็เนาะ เราก็ต้องอยู่ให้ได้กับสังคมนะครับ ที่เราอยู่อย่างนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเมืองเราประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ดีแล้วก็เป็นประเทศที่ ใครๆหลายๆท่านหลายๆคนอยากจะมาอยู่อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะครับ เอ้าสวัสดีกันทุกท่านเลยครับคุณณัฐดนัยสวัสดีคุณตั้มศรีพรพนมจินจันทร์ตูลานทรายนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์นะครับพระเกจิอาจารย์นะครับพระเกจิอาจารย์ที่นะครับที่ผมบอกได้เลยว่า มีความ โด่งดังนะครับในยุคสงครามอินโดจีนนะครับ มีความโด่งดังนะครับ พี่โทนครับเหรียญปี2519ตัดขอบเป็นแบบไหนครับโอ้โห ผมบอกไม่ได้หรอกครับคือถ้าพูดถ้าถามนี้ตายเลยนะครับถามอย่างนี้แย่เลยนะครับเพราะฉะนั้นคือ ถ้าคุณถามพระปี19ตัดยังไงพระปี19คุณเชื่อไหมว่าสร้างพระเนี่ยพระสร้างมหาศาลนะครับ เพราะนั้นคุณถามคุณต้องเจาะจงว่าตัดยังไงหลวงพ่ออะไรครับถ้าถามว่าตัดยังไงเนี่ยผมตอบไม่ได้หรอกนะครับตอบไม่ได้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจหรือว่าไงคุณไปหาซื้อพระไม่แพงราคาถูกในปี2519มาดูตัวตัดก็จะคล้ายๆกันนะครับเพราะโรงงานในสมัยปี19มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะบอกเลยมีไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้องศึกษาก่อนนะครับโอ้ถ้าถามอย่างนี้ตายเลยนะครับ เอานะครับผมจะบอกเล่าเรื่องราวนะครับเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเกจิ รูปหนึ่งนะครับพระเกจิรูปหนึ่งในย่านฝั่งธนนะครับซึ่งเป็นจริงๆแล้วเป็นบ้านเป็นพระเกจิที่ผมเติบโตแถบนั้นด้วยนะครับในย่านบางมดเนี่ยบ้านผมนี่สมัยก่อนผมที่ผมอยู่เนี่ยผมอยู่ซอยผู้ใหญ่ยูนหรือซอยอนามัยมันจะทะลุกันได้ซอยอนามัยซอยการซอยผู้ใหญ่ยูนซอยวันอะไรพวกเนี้ย สวนธนบุรีลมเนี่ยจะทะลุกันได้หมดนะครับผมอยู่ในเขตบางมด ผมต้องบอกเลยผมอยู่ในเขตบางมดนะครับ การอยู่ที่นั่นเนี่ยผมก็จะนับถือพระเกจิในพื้นที่ก่อนนะครับก็คือผมรู้จักพระองค์แรกก็คือหลวงพ่อโอภาสีเนี่ยที่ผมจะพูดวันนี้นะครับก็คือหลวงพ่อโอภาสีนะครับหลวงพ่อโอภาสีเนี่ยผมบอกเลยว่า ท่านเก่งมากนะครับชวดผมเนี่ยนะ คุณชวดผมเนี่ยอายุตอนที่ท่านเสียเนี่ยอายุสักประมาณ100กว่าๆนะครับชวดผมเนี่ยทันหลวงพ่อโอภาสีนะครับแล้วตอนที่ผมสอบถามท่านเนี่ย ท่านยัง เล่าให้ฟังได้ท่านบอกว่าตอนที่สมัยหลวงพ่อโอภาสีเนี่ย บ้านผมเนี่ยจะทำบุญกับวัดหลวงพ่อศรีกับวัดหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกนะ ผมถามท่านว่าเอ้าแล้วผมถามกับย่านะไม่ถามกับย่านะครับแล้วก็ถามกับชวดสมัยนั้นท่านยังพูดรู้เรื่องนะ ย่าบอกว่าตอนที่สมัยสงครามเนี่ยบ้านผมข้างหลังมีหลุมหลบภัยด้วยนะ ตอนสมัยสงครามเนี่ยต้องบอกเลยนะครับต้องบอกเลยย่าบอกว่าหลวงพ่อประสีเนี่ยเอาจีวรมาโบกที่วัดมาโบกแวกนั้นเนี่ย ระเบิดเนี่ยไม่มีลงเลยนะแต่ลงข้างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยแบบเดียวกับหลวงพ่อพิงค์นะครับคือประสบการณ์การเล่าเนี่ยเหมือนกันนะครับซึ่งสมัยนั้นเนี่ยหลวงพ่อก็จะทำ พระแจกนะครับคือ ใครไปที่วัดเนี่ยหลวงพ่อก็จะเอาพระแจกให้นะครับพระที่ไล่รับแจกเยอะๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นพระเนื้อดิน เป็นเนื้อดินเนื้อผงเนื้อดินนะครับเป็นสมเด็จเป็นนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ ต้องบอกเลยว่าท่านเป็นพระเกจิที่มีความเกี่ยวข้องกับ มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ในยุคสงครามเช่นเดียวกันนะครับ หลวงพ่อโอภาสีนี่เดิมท่านไม่ใช่คนบางมดนะครับท่านเป็นคน ปากพนังนะครับปากพนัง นครศรีธรรมราชนะครับอำเภอปากพนังนะครับ เดิมท่านชื่อชวน นามสกุลมลิพันธ์นะครับเดิมท่านชื่อชวนมลิพันธ์นะครับท่านเกิดในปีใดนะครับก็ผมก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับแต่รู้ว่าท่านเนี่ยมรณภาพ ในปี 2498 ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะประมาณ31ตุลา ประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยพุทธสมาคมในประเทศอินเดียเนี่ยนิมนต์ท่านไป นะครับ นิมนต์ท่านไป ปลุกเสกไม่ใช่นิมนต์ท่านไปนมัสการสังเวชนียสถานทั้ง4นะครับพุทธสมาคมของอินเดียเนี่ยเขานิมนต์ท่านไป นิมนต์ท่านไปแล้วตอนนี้ เหมือนกับว่า สมัยก่อนนะเขาว่าท่านเป็นกายทิพย์นะ ท่านเป็นกายทิพย์ท่านก็ไปที่อินเดียให้ลูกศิษย์ไปก่อนประมาณนี้ที่ผมฟังเรื่องเล่านะให้ลูกศิษย์ไปก่อนนะครับแล้วท่านถอดกายทิพย์ไปนะครับเขาว่าแบบนั้นนะ เสร็จเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ มรณภาพโดยคำบอกเล่าของ ไอ้มิสเตอร์อะไรเนี่ยเขาบอกว่าท่านไปที่อินเดียแต่ว่ามีโทรเลขส่งมาอีกทีหนึ่งว่าท่านเนี่ยมรณภาพแล้วนะครับในเมื่อเวลา 7:30 น.ประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือผมก็จำไม่ค่อยแม่นจริงๆนะครับแต่ว่ารู้ว่าท่านมรณภาพประมาณปี98นะครับ2498พระที่ท่านสร้างนะครับท่านจะสร้างเหรียญรุ่นแรกก็คือเหรียญกลมที่ผมประมูลไปเมื่อวานนะครับแล้วรุ่น2นะครับรุ่น295ไอ้รุ่นแรก95รุ่น296แล้ว97และ98เนี่ยเหรียญครุฑแบกเสมาเนี่ยเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายที่ท่านทำนะครับเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายที่ท่านทำนะครับที่วันนี้เราจะมาดูกันเนี่ยก็คือเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับ เหรียญรุ่นสุดท้ายก็คือครุฑแบกเสมานะครับครุฑแบกเสมาเนี่ยผมบอกว่าท่าน ช่างที่ออกแบบเนี่ยนะครับออกแบบได้สวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับแล้วก็เหรียญนี้มีการทำปลอมแต่โบราณนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าเหรียญแท้ๆนะครับเป็นของดีราคาถูกแล้วน่าสะสมมากนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าเหรียญแท้ๆเนี่ยผมแยกตัวตัดผมจะแยกตัวตัดและแยกพิมพ์ให้ท่านดูในสมัยเดิมเนี่ยมันแยกแค่มีขีดกับไม่มีขีดแต่ตอนนี้เขาแยกเป็นยังไงบ้างแล้วผมไม่แน่ใจนะครับอ้าวนั้นเราไปดูเหรียญกันนะครับไปดูเหรียญ รุ่น4แล้วกันนะครับผมจะเรียกว่าเหรียญรุ่น4แล้วกันนะครับครุฑแบกเสมา หลวงพ่อโอภาสีครับเอาดูเหรียญครับขออนุญาตกลับกล้องนะครับกลับกล้องนะ นะครับ โอเค นะครับนี่คือเหรียญครุฑแบกเสมาทั้ง4เหรียญ นะครับ นี่คือเหรียญครุฑแบกเสมาทั้ง4เหรียญ ในอดีตนะครับเหรียญนี้เนี่ยนะครับ หน้าเหรียญเนี่ยต้องบอกเลยหน้าเหรียญนะครับ หน้าเหรียญเนี่ย นะครับ หน้าเหรียญก็จะเป็น เป็นพัทธสีมานะครับ พัทธสีมาครับ ด้านบนเนี่ยเป็นพัทธสีมานะครับ ด้านกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยเป็นเครื่องหมายกากบาทหรือสวัสดิกะ แล้วก็มีออ่างนะครับที่เป็นองค์หลวงพ่อแล้วก็มีอุณาโลมด้านบนนะครับแล้วมีพญาครุฑเนี่ยทำท่าเหมือนแบกอยู่นะครับทำท่าเหมือนแบกอยู่ครับ นะครับในรัศมีเนี่ย ในเสมาเนี่ยรอบเสมาเนี่ยก็จะมีแบบขีดขีดที่เป็นรัศมี คือเหมือนกับท่านจะประกาศว่าเหมือนกับคนแก่บล็อกเนี่ยก็จะประกาศว่านะครับพระธรรมคำสอนเป็นสิ่งที่สูงสุดนะครับแล้วออ่างในย่อมาจากตัวท่านก็คือเหมือนเชิดชูครูบาอาจารย์นะครับแล้วพญาครุฑเนี่ยเป็น ผมต้องบอกเลยว่าเป็น สัตว์ในเทพนิยายที่มี พลังอำนาจและ มีพลังอำนาจและเป็นเครื่องหมายของ ว่าง่ายๆครับมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับตั้งแต่สมัยอยุธยามาถึงรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นเครื่องหมายของ ความมีอำนาจนะครับความมีอำนาจต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเทาะนะครับเป็นเทาะม้วนนะครับเป็นเทาะเป็นโอมคล้ายๆเทาะแล้วก็โอมนะครับเป็นตัวเทาะแบบนี้นะครับตัวเทาะแบบนี้นะครับแล้วก็โอมขึ้นไปโอมขึ้นไปก็คือเป็นยันตัวหนึ่งนะครับที่ท่านใส่ไว้นะครับแล้วก็จะเขียนพศเป็นภาษาไทยว่า2498นะครับ ตอนนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าเอ๊ะเหรียญครุฑแบกเสมาเนี่ย เขาแยกยังไง ในอดีตนะครับคือผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาแยกยังไงนะคือผมต้องบอกก่อนเลย ในอดีตเนี่ยเขาแยกอย่างเดียวคือถ้านิยมเนี่ยนะครับ แท่นิยมครับ สามเสนร้อนมากดีเหมือนกันครับถ้านิยมนะครับ ในเสมาเนี้ยจะมีขีดเห็นไหมครับมีขีด เนี่ยครับมีขีดในเสมาแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่รู้แยกยังไงเดี๋ยวผมใส่เลนให้นะใส่เลนให้แป๊บหนึ่ง นี่ครับเห็นขีดในเสมาไหม เนี่ยครับขีดในเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยครับ นะครับนี่ครับมีขีดในเสมานะครับมีขีดในเสมานี่นะ มีขีดในเสมาครับ ดูนะครับ เนี่ยเขาแยกว่านิยมในโบราณเนี่ยเขาจะเล่นอย่างเงี้ยมีขีดในเสมาอย่างเงี้ยเป็นนิยม แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาแยกยังไงนะ เนี่ยเมื่อนี่เหรียญนี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับเมื่อกี้เหรียญหนึ่งแล้วนี่อีกเหรียญหนึ่ง นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีขีดในเสมานะครับ เนี่ยขอบบนนะครับผมจะชี้ให้ดูเนี่ยตรงนี้เนี่ยครับเห็นไหม เห็นนะครับเห็นนะ นี่คือนิยม ในอดีตนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้แยกยังไงถ้าไม่นิยมมันจะไม่มีขีดเดี๋ยวดูแบบไม่นิยมกัน เห็นไหมครับไม่นิยมจะไม่มีขีดครับเห็นนะครับ ถ้าไม่นิยมเนี่ยมันจะไม่มีขีดเห็นไหมครับ ไม่นิยมเนี่ยจะไม่มีขีดนะครับไม่มีขีดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่อีกเหรียญหนึ่งครับไม่นิยมมันมี2เหรียญครับ ในอดีตนะในอดีตนะตอนนี้เขาแยกไงผมไม่รู้ นี่ครับเห็นไหมครับไม่มีขีดเห็นไหม ไม่มีขีดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับไม่มีขีด นะครับ แล้วถ้านิยมเนี่ยนะครับ นิยมนะครับคุณดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับ ด้านหลังตรงยันเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยถ้านิยมหลังแบนแบบนี้เขาเรียกนิยม คือมีขีดและหลังแบน นะครับ นิยมสุด อันนี้หลังไม่แบนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัยขออภัย นิยมสุดนะครับต้องมีขีดหลังไม่แบน หลังต้องเป็นแบบนี้เห็นไหมครับหลังยันเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย นะครับหลังไม่แบน นะครับ ถ้าหลังแบนเนี่ยยังเป็นบล็อกรองนะครับสมัยที่ผมเล่นใหม่ๆนะ เนี่ยถ้าแบนอย่างเงี้ยจะเป็นบล็อกรอง นะครับแต่ตอนนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาแยกยังไงนะครับอ้าวกลับกล้องก่อน ปิดกล้องนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่นิยม นี่ครับเหรียญนี้ไม่นิยมนะ ฝั่งนี้นิยม นี่ครับถ้านิยมนะครับที่ผมบอกไปแล้วมันจะมีขีดตรงนี้กึกหนึ่ง ในเสมานี่ไม่มีขีดนะครับเห็นไหมครับ ดูง่ายๆครับ ถ้านิยมสุดนะครับหลังจะต้องเต็ม นะครับนิยมสุดเนี่ยอันนี้คือนิยมสุด นิยมสุดคือนะครับหนึ่งมีขีดนะครับมีขีดนี้นะครับมีขีดนี้แล้วก็หลัง นะครับ หลังนะครับ หลังนี่ครับหลังต้องเต็มนะครับถ้าหลังแบนแบบนี้เป็นบล็อกรองนะครับถ้าหลังแบนแบบนี้เป็นบล็อกรอง ในอดีตผมเล่นอย่างนั้นนะครับแต่ปัจจุบันเขาบอกว่ามีจุดไม่มีจุดผมไม่เข้าใจอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับต้องขออภัยนะครับตอนนี้เรามาดูเก๊แท้ครับเรามาดูเก๊แท้นะครับผมว่า นะครับความรู้สึกผมนะครับคือผมก็ไม่เคยได้ดูเหมือนกันตัวตัด แต่ตัวตัดเนี่ยดูเก๊แท้ได้นะครับดูเก๊แท้ได้ ตัวตัดนี้ต้องบอกเลยนะครับ ผมเชื่อว่ามีมากกว่าหนึ่งมีมากกว่า2ตัว ตัวตัดนะครับสวัสดีพี่อ้วนนครปฐมครับ ตัวตัดนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ผมเชื่อว่า นะครับเหรียญอะไรครับหลวงพ่อประสีครับเหรียญคุดแบกเสมาหลวงพ่อประสี ผมเชื่อว่าตัวตัดมีมากกว่า2ตัว นะครับเพราะเมื่อเช้านี้ผมนั่งเทียบดูเนี่ย ผมเทียบจากตัวตัดนะครับดูนะครับ ตัวตัดเนี่ยนะครับ นะครับ ในบล็อกนะครับที่นิยมเหมือนกัน นะครับ ตัวตัด แค่ใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนกันนะครับ สี่เหรียญเนี่ย แยกเป็นได้2ตัวตัดแล้วเพราะฉะนั้นผมจึงเชื่อว่ามีมากกว่า2ตัว ตัวตัดเหรียญคุดแบกเสมาผมเชื่อว่ามีมากกว่า2ตัว นี่คือตัวตัด4เหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงตัวตัดให้ดูนะครับ ผมจะเรียงตัวตัดให้ดู นะครับ ใจเย็นนะใจเย็น เดี๋ยวจะเรียงตัวตัดให้ดู นะครับ ดูนะครับนี่สี่เหรียญเลยนะครับ สี่เหรียญเดี๋ยวต้องเรียงมันต้องเรียงระนาบเดียวกัน โอเค เรียงระนาบเดียวกันครับ สี่เหรียญนี้นะครับ สี่เหลี่ยมนี้นะครับสี่เหรียญนี้นะครับ ตัวตัดที่เราจะเห็นบ่อยๆคือตัวตัดนี้ครับ เมื่อคุณพลิกเหรียญมา หน้าตรงครับพลิกเหรียญหน้าจอไปทางขวานะครับไปทางขวานะครับ ตัวตัดที่คุณเห็นบ่อยๆนะครับจะเป็นตัวตัดนี้ นี่ครับ ตัวตัดที่มีเส้นแท่งแบบนี้ เราจะเห็นบ่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวตัด1 2นะครับสองนี้สองอันนี้ผมว่าตัวตัดเดียวกันเดี๋ยวผมให้ดู คุณดูนะครับ ผมถึงบอกว่าตัวตัดมีมากกว่า2 1เหรียญ1กับเหรียญ2เป็นตัวตัดเดียวกันนะครับเห็นไหมครับเห็นนะแต่เหรียญ3แล้วก็เหรียญ4เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวตัด ก็ตัวตัดเดียวกัน นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดคือ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีทุกเหรียญเนี่ยตัดแบบโบราณคือตัดขาดทีเดียว นะครับตัดขาดทีเดียว นะครับเห็นไหมครับตัดขาดทีเดียวเห็นไหมครับนี่แป้นนี้จะตัดขาดทีเดียวแต่อีกตัวตัดหนึ่งนะครับจะตัดแค่ครึ่งมีดนะครับเหลือครึ่งหนึ่ง เห็นไหม แต่จริงๆแล้วเหรียญรุ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้เล่นยากอะไรมากมายนะครับไม่ได้เล่นยากอะไรมากมายนะครับดูตัวตัดนะครับ กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมครับ ตัวตัดเนี่ยนะครับ ร่องนี้นะครับ จะมีนะครับส่วนมากจะมีทุกเหรียญ1 2 3 4นะครับผมเข้าใจว่า ตัวตัดทั้งหมดเนี่ย เป็นตัวตัด เดียวกันนะครับแต่นะครับ มีการแต่งตัวตัดไปเรื่อยๆนึกภาพออกไหมครับผมถึงบอกว่ามีมากกว่า2ตัวตัด ก็คือมีการแต่งไปเรื่อยๆจนทำให้ตัวตัดมันเพี้ยนออกไปสัก2ตัวตัดได้นะครับไม่มีแต่งไปจนเพี้ยนจนตัวตัดเนี่ยกลายเราเลยต้องมาแยกเป็น2ตัวตัด3ตัวตัดนะครับแต่จริงๆแล้วผมว่าตัวตัดเนี่ยก็คงจะเป็นอันเดียวกันนั่นแหละนะครับอันเดียวกันนั่นแหละ แต่แต่งไปเรื่อยๆนะครับ เราเลยจึงจำแยกว่ามันมีเกิน2ตัวตัดนะครับคือปั๊มมาอันแรกแล้วพอปั๊มไปเรื่อยๆปั๊มไปได้สัก100เหรียญแล้วตัวตัดไม่คมแล้วเริ่มทื่อก็เริ่มเอาตะไบแทงรับให้มันคมนะครับตัวตัดมันก็เพี้ยนไปเป็นตัวตัด2นะครับพอปั๊มไปสัก200เหรียญตัวตัดไม่คมอีกแล้วก็แต่งตะไบอีกนะครับตัวตัดก็ปั๊มไปเป็นตัวตัด2เป็นตัวตัด3ตัวตัด4ไปเรื่อยๆนะผมเข้าใจว่าเป็นแบบนั้น ห่วงพิจารณาไหมห่วงให้ดูห่วง ห่วงก็จะเป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ เป็นห่วงเชื่อมแบบนี้แล้วก็จะเป็นกลึงรอยกลึงกลึง นะครับเป็นรอยกลึงกลึงแบบนี้ส่วนมากจะเป็นกลึงกลึงแบบนี้กลึงกลึงก็คือเวลาเขาดึงทองแดงออกมาเนี่ย มันจะมีร่องของการดึงทองแดงมานะครับก็กลึงกลึงแบบนี้ นะครับแต่ตัวตัดเนี่ยมันต้องขาดอย่างนี้เลยนะครับ จะกี่ตัวก็แล้วแต่นะครับตัวตัดจะต้องขาดสนิทแบบนี้นะครับจะต้องเป็นแท่งขาดสนิททุกเหรียญเห็นไหมครับเป็นแท่งขาดสนิททุกเหรียญนะครับ จริงๆแล้วไม่ยากครับเหรียญปีนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ลายตัดเนี่ยผมว่าเขาแต่งไปเรื่อยๆ จนมันเพี้ยนนะครับจนมันออกเป็น ตัวตัดมันเลยไม่เท่ากันนะครับแต่ว่ามันยังมี การบังคับพิมพ์ที่เป็นบังคับพิมพ์เดียวกัน นะครับ อีกเหรียญหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับในการพิจารณานะครับผมจะบอกให้นะครับ ผมจะบอกให้ บนเหรียญนะครับอันนี้ดูตัวตัดไปแล้วนะครับดูการพิจารณาบนเหรียญนะครับ พิจารณาบนเหรียญเดี๋ยวผมให้ดูในเลนส์นะ ผมจะใส่เลนส์ให้ท่านดูนะโอเคครับ การพิจารณานะครับการพิจารณานะครับคุณดูนะครับ ครุฑเนี่ยนะครับในครุฑเนี่ยนะครับมีความคมชัดเห็นไหมครับ มีความคมชัดมากนะครับ ครุฑเนี่ยมีความคมชัดมากนะครับ ครุฑนี่มีความคมชัดมากๆนะครับ แล้วออ่างคุณดูตัว เครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกในออ่างผมให้ดู นะครับ นี่ครับตรงปลายปากกาผมนะครับ ในเครื่องหมายบวกเนี่ยครับ เครื่องหมายบวกเนี่ยครับ มันจะมีเส้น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 ขนแมวเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วเส้นพวกนี้นะครับเก๊ไม่เหมือนนะครับผมบอกเลย นะครับ พี่โทนครับขอบเหรียญ ทำเก๊ได้ไหมทำได้ครับแต่ไม่เหมือนหรอกครับแค่ใกล้เคียงนะครับ ดูครับ นะครับคุณเห็นเส้นไหมเส้น ในเครื่องหมายบวกเนี่ย นะครับเนี่ยขนแมวในเครื่องหมายบวกเนี่ยต้องชัดๆนะครับ ต้องชัดๆเลยนะครับต้องชัดๆต้องบอกเลยว่าชัดๆนะครับต้องพูดคำว่าชัดๆนะครับ ชัดมากนะครับตรงออ่างเนี่ยเครื่องหมายบวกดูคุณดูทุกอันนะครับ อันที่หนึ่งผ่านไปให้ดูอีกอันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่มีทางทำได้ไม่มีทาง นะครับไม่มีทางนะครับ แล้วก็ ข้างหลังนะครับเสี้ยนบนเหรียญเนี่ยนะครับเสี้ยนบนเหรียญนี่ต้องบอกเลยว่าคมชัดมากครับคมชัดมาก นะครับออ่างเครื่องหมายบวกเนี่ยครับ เสี้ยนที่แกะเนี่ยทำไงก็ไม่เหมือนนะครับ ไม่มีทางเหมือน ไม่มีทางเหมือนนะครับบอกเลยว่าไม่มีทางเหมือนนะครับ ให้ดูตรงออ่าง เครื่องหมายบวกชัดๆนะครับชัดๆนะครับ จะมีเสี้ยนนะครับไม่มีทางเหมือนครับเก๊ไม่เหมือนนะครับไม่ต้องกลัว นะครับ ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วไม่ต้องกลัวนะครับเห็นไหมครับ อย่างอันนี้นี่โหเสี้ยนเต็มเลยนะครับ เสี้ยนเต็มเลย พิจารณาง่ายครับแล้วหนึ่งต้องไม่บวมนะครับไม่บวมเนี่ยตัวตัดเนี่ย นี่ครับ อันนี้ชัดแจ๋วเลยนะครับ ให้ท่านดู เห็นไหมครับ มันจะตัดขาดทีเดียวนะครับมันจะตัดขาดทีเดียวเห็นไหมครับ ตัวตัดจะเป็นแท่งนะครับ เห็นนะครับ โอเค หูเจาะเหรียญต้องสำคัญนะ หูเจาะเหรียญนี่ก็ต้องปิ้นแบบนี้นะครับ แล้วดูพื้นเหรียญนะครับความคมของพื้นเหรียญนะครับ เสี้ยนเห็นไหมเสี้ยนเห็นไหมครับเสี้ยนที่ผ่าเข้ามาในยันนะครับ เสี้ยนขนแมวบนพื้นเหรียญเนี่ยคมมากนะครับ พวกนี้ต้องคมมากๆนะครับ ต้องบอกเลยนะครับเส้นขนแมว นะครับมันคมมากเห็นไหมครับคมมากเราเวลาเราเอียงเราจะเห็นเลยนะครับ คมมากและคมทุกองค์นะครับ ต้องบอกเลยว่าคมทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับ คมมากเห็นไหมครับ โอเค นี่แหละครับ นี่แหละครับเป็นเหรียญโอภาสีเหรียญคุดแบกเสมาหลวงพ่อโอภาสีที่ผมบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูก็คือวันนี้นะครับ แล้วผมจะบอกนิดนึงว่า ของเหล่านี้นะเป็นของที่น่าสะสมแล้วผมบอกให้เลยเป็นของดีราคาถูก พุทธคุณนี่ผมบอกให้นะสุดยอดนะครับคือมหาอำนาจเมตตาแคล้วคลาดเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ การตัดของตัวตัดเนี่ยผมว่าเขามีการแต่งแม่พิมพ์ตัวตัดขอบแต่งไปเรื่อยๆตัวตัดมันก็เลยมี1 2 3 4นะครับผมเชื่อว่ามีมากกว่า2พิมพ์ ข้างนี่มีมากกว่า2แบบมีมากกว่า2แบบคือ3 4ต้องมีนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับหลวงพ่อประสีนี่เป็นพระอริยะนะผมเชื่อว่าท่านเป็นพระอริยะนะครับให้ท่านได้กสิณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าพุทธคุณเนี่ย เกินราคานะครับพุทธคุณเกินราคานะครับพุทธคุณหลวงพ่อประสีเนี่ยเด่นทางด้านมหาอำนาจนะครับมหาอำนาจแคล้วคลาดปลอดภัยคาถาของท่านก็คืออิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาคมามิหังท่านจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดนะครับให้ท่านใช้คาถานี้นะครับจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงผมบอกเลยนะครับคาถานี้ จำไม่ขึ้นใจนะครับอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังนะครับนี่คือคาถาหลวงพ่อโอภาสีราคาสนทนากันผมว่าน่าจะหลักหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทสวยๆแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้นิยมนิยม ต้องเป็นพิมพ์นิยมด้วย10,000บวกลบแน่นอนนะครับ10,000บวกลบนะครับอาจจะแพงกว่านั้นหรือจะอาจจะแพงกว่า10,000หรือถูกกว่า10,000แล้วแต่ว่าท่านจะ แล้วแต่ว่าท่านจะได้ที่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อย่างน้อยๆนะครับมันไม่มีอะไรบนหน้าเหรียญอย่างน้อยๆวันนี้ท่านก็ได้ภูมิคุ้มกันและได้ภูมิความรู้ที่ไม่มากก็น้อยนะครับที่ไม่มากก็น้อยซึ่งผมนำมาให้ท่านนะครับ ใช้ท่องได้ครับโอปัทวีคงคานะมามิหังแล้วก็ประมาณนั้นแหละครับเราก็ต้องท่องให้เต็มๆก็ดีเหมือนกันนะครับคาถาหลวงพ่อท่านมีคาถาของท่านเองเนี่ยที่สุดแล้วนะครับผมว่าผมใช้มาตั้งแต่เด็กนะครับคาถานี้เพราะว่ามันอยู่ในกระดาษยันนะครับสมัยก่อนผมจะมีกระดาษยัน1แผ่นที่เป็นของหลวงพ่อประสีผมไปไหนผมก็จะพกติดตัวผมไปด้วยนะครับเพราะผมนับถือหลวงพ่อนะครับผมนับถือหลวงพ่อประสีนะครับผมก็เป็นพระเกจิอีกหนึ่งองค์นะที่ผมเล่นพระและผมก็รู้จักท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันข้างหน้าถ้าผมมีโอกาสนะครับมีเหรียญรุ่นแรกรุ่น2รุ่น3ผมก็จะนำมาให้ดูนะครับเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นที่4แต่ไม่มี รูปหลวงพ่อหลวงพ่อบอกไว้เลยว่าเหรียญรุ่นนี้จะไม่มีรูปชั้นเพราะต่อไปนี้จะไม่มีชั้นอีกแล้วนะครับท่านบอกเป็นนัยยะให้ลูกศิษย์ได้ทราบนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านเลยว่า ความรู้ที่ผมมีให้นะครับผมไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะครับผมไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดผมไม่ใช่คนที่ เลิศหรู มาจากไหนนะครับผมเป็นคนธรรมดานะครับ ผมเป็นคนธรรมดานะครับแต่ว่าผมมีนะครับมีความรู้ที่อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆผมอย่าเรียกว่าสอนนะครับเรียกว่าแบ่งปันความรู้กันละกันนะครับอย่างน้อยๆนะครับเราก็จะได้มีภูมิคุ้มกันในความรู้กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจนะครับถ้าเกิดว่าดูไม่ทันทางนี้นะครับมาดูย้อนหลังหรือไม่งั้นเข้าไปดูใน YouTube นะครับYouTube ก็โทนบางแคนะครับโทนบางแคพระเครื่องเมืองไทยนะครับแล้วเข้าไปแล้ว Subscribe ให้ด้วยนะครับ Subscribe คือกดติดตามนะครับ Subscribe นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ครับวันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนครับเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับประมูลพระเครื่องราคาแบ่งปันครับสวัสดีครับ